สวัสดีค่ะ ช่วงเทศกาลแห่งการเฉลิมฉลองก็ได้ผ่านพ้นไปแล้วนะคะ ก็หลายๆคนอาจจะ enjoy eating กับครอบครัวกับเพื่อนฝูงนะคะ แล้วก็อาจจะกังวลว่า เอ๊ะ น้ำหนักที่ขึ้นมาหรือว่าส่วนเกินที่เพิ่มขึ้นมาเนี่ยจะทำยังไงดี วันนี้ปอก็เลยมี essential oil หรือน้ำมันหอมระเหยที่เร่งการเผาผลาญมาแนะนำให้เพื่อนๆค่ะกลิ่นแรกจะเป็นกลิ่น Grapefruit Grapefruit จะอยู่ในตระกูลของ citrus เวลาที่เราได้กลิ่น Grapefruit แล้วเราจะรู้สึกสดชื่นกระปรี้กระเปร่านะคะ ก็จะเป็นการผ่อนคลายอีกแบบหนึ่ง และในประเทศไทยเองนะคะ ได้ขึ้นทะเบียน Grapefruit ในการรับประทานได้นะคะ ใน Grapefruit มีลิโมนีนค่ะ ลิโมนีนเนี่ยเขาจะเป็นตัวที่ช่วยดีท็อกซ์นะคะ ช่วยทำความสะอาดภายในได้เช่นเดียวกันค่ะ สำหรับกลิ่นที่สองนะจะเป็นกลิ่น cinnamon นะคะ cinnamon หรือ Cassia ก็ได้นะคะ เพราะว่าใน cinnamon และ Cassia เนี่ยจะมีองค์ประกอบนะคะ เคมีตัวเดียวกันเลยนะคะ แต่ percentage อาจจะมากน้อยแตกต่างกันนิดหน่อยนะคะ ทั้ง cinnamon และ Cassia ก็จะเป็น hot oil นะคะ ที่จะช่วยเร่งการเผาผลาญได้เช่นเดียวกันค่ะ สำหรับกลิ่นที่สามนะจะเป็นกลิ่น clove หรือว่ากานพลู เพื่อนๆอาจจะนึกจำได้ว่า clove หรือว่ากานพลูเนี่ยจะช่วยในเรื่องช่องปากและฟันเท่านั้นนะคะ แต่ clove เนี่ยจะเป็นน้ำมันร้อนที่สร้างความอบอุ่นเหมือนเป็นเตาเผาให้เราได้เช่นเดียวกันค่ะ และในประเทศไทยนะคะ ขึ้นทะเบียน clove นะคะ ในการรับประทานได้เช่นเดียวกันค่ะ ในการรับประทาน clove นะคะ ก็อาจจะหยดใส่แคปซูลนะคะ รับประทานอันนี้น่าจะปลอดภัยมากกว่าการที่หยดใส่น้ำดื่มนะคะ เพราะว่า clove เป็น hot oil นะคะ ก็อาจจะทำให้ระคายเคืองนะคะ เวลาที่ดื่มนะคะ อาจจะไปเกาะอยู่ที่ขอบปาก แล้วก็เกิดการระคายเคืองทำให้แสบปากได้นะคะ อันนี้ก็ควรจะจะหยดใส่แคปซูลน่าจะปลอดภัยสุดค่ะ ส่วนอีกกลิ่นนึงนะคะ จะเป็นน้ำมัน blend นะคะ ที่เขาคิดค้นมาให้แล้วนะคะ ชื่อ Smart and Sassy นะคะ แค่ชื่อเราก็รู้สึกผอมเลยนะคะ ก็ในต่างประเทศจะมีอีกชื่อหนึ่งที่ชื่อว่า Slim and Sassy นะคะ ก็เป็นสูตรเดียวกันนะคะ แต่ว่าแค่เปลี่ยนชื่อมาในประเทศไทยเท่านั้นนะคะ ก็ Smart and Sassy ก็คือรับประทานได้เช่นเดียวกันค่ะ ก็ใน Smart and Sassy จะมีน้ำมันหลายๆกลิ่นนะคะ ก็จะมีทั้ง Grapefruit นะ ก็ประโยชน์อย่างที่ปอบอกไปเมื่อกี้นะคะ แล้วก็มี ginger มี Peppermint ค่ะ ginger เนี่ยก็จะเป็นน้ำมันร้อนอีกตัวหนึ่งนะคะ ที่เร่งในการเผาผลาญเช่นเดียวกันค่ะ และเปปเปอร์มินต์เนี่ยจะเป็นน้ำมันเย็นนะคะ ก็จะทั้ง ginger และทั้งเปปเปอร์มินต์นะ เขาจะเป็นเหมือนหยินและหยางนะ ที่จะไปช่วยปรับสมดุลนะคะ ที่จะไปสนับสนุนการทำงานของระบบย่อยอาหารนะคะ ให้มีความสมดุลกันมากขึ้น เหมือนเป็นการปลอบประโลมระบบย่อยอาหารนั่นเองค่ะ และมีเลมอนค่ะ เลมอนก็จะเป็นในตระกูลของ citrus เหมือนกัน เวลาที่รับประทานเนี่ยก็จะไปช่วยชำระล้างภายในนะคะ พวกส่วนเกินต่างๆ หรือว่าไขมันต่างๆนะคะ และกลิ่นสุดท้ายนะคะ ก็จะเป็น cinnamon ค่ะ cinnamon ก็อย่างที่ปอบอกไปเมื่อกี้เนาะว่าไปช่วยระบบเผาผลาญให้มีความสมดุลมากขึ้นนะคะ ก็อันนี้ก็จะเป็นกลิ่นต่างๆนะคะ ที่อยู่ใน Smart and Sassy ค่ะ และปอขอแนะนำวิธีการใช้นะคะ ก็กลิ่นต่างๆที่ปอแนะนำมานะคะ ก็จะสามารถใช้ได้ในการสูดดมนะคะ แต่ว่าในการสูดดมก็อาจจะทำให้เรารู้สึกสดชื่นขึ้นนะคะ แล้วก็ในการทานะคะ ควรจะเจือจางกับน้ำมันเอ่อ carrier oil ต่างๆนะคะ หรือจะเจือจางด้วยโลชั่นต่างๆก็ได้นะคะ แล้วก็ทาเฉพาะที่ อันนี้ก็จะทำให้เป็นการดูแลเฉพาะจุดนะคะ แล้วก็อีกวิธีหนึ่งก็คือการรับประทานค่ะ ก็ในการรับประทานนะ ปอก็แนะนำเลยว่าในการหยดใส่น้ำดื่มเนี่ย น้ำมันหอมระเหยหนึ่งหยดนะคะ ต่อน้ำหนึ่งร้อยยี่สิบ มิลลิลิตร นะคะเป็นอัตราส่วนที่สมดุลนะคะ แล้วก็ที่เขาแนะนำเลยก็คือในการรับประทานน้ำมันหอมระเหยเนี่ยไม่ควรเกิน ยี่สิบสี่ หยดนะคะ ต่อ หนึ่ง วันนะคะ ก็ ปอก็อยากจะแนะนำนะคะว่าให้เพื่อนๆเนี่ยใช้น้ำมันหอมระเหยในการรับประทานนะด้วยความปลอดภัยนะคะ แล้วก็เราก็อาจจะสังเกตร่างกายของเรานิดนึงเพราะในร่างกายของแต่ละคนก็ไม่เหมือนกันนะคะ อาจจะมีการตอบสนองกับน้ำมันหอมระเหยที่แตกต่างกันนะคะ เพราะว่าน้ำจะช่วยนำพาน้ำมันหอมระเหยเนี่ยไปในส่วนต่างๆของร่างกายนะคะ แล้วก็จะไปช่วยเดรนออก จะไปช่วยเดรนของเสียออกนะคะ อันนี้ก็จะเป็นน้ำมันหอมระเหยนะคะ หรือ essential oil ที่เร่งการเผาผลาญนะคะ หวังว่าเพื่อนๆจะได้รับประโยชน์ในคลิปนี้นะคะ แล้วก็ลองปรับประยุกต์ใช้ในสไตล์ของเราเองนะคะ และขอให้เพื่อนๆมีความสุขกับการใช้น้ำมันหอมระเหยค่ะ แล้วเจอกันในคลิปถัดไปค่ะ สวัสดีค่ะ